อรุณสวัสดิ์เช้าวันหยุดจ้า วันนี้วันหยุดก็ มีเวลาพาชมสวนนิดหน่อยค่ะ ถึงแม้จะเป็นวันหยุดแต่วันนี้ก็มีงานต้องเข้าไปจัดการเนาะ ก็เลยไม่ได้ไปสวนค่ะ ไม่ได้ไปสวนนู่นก็ชมสวนนี่ก็ละกัน พาเพื่อนๆชมสวนน้อยข้างบ้านเนาะ ช่วงนี้นับว่าเป็นช่วงขาลงของกุหลาบก็ว่าได้ เพราะว่ากุหลาบโดยส่วนใหญ่ ดอกโรยไปแล้วค่ะ กำลังมีช่อใหม่ นี่ ดอกโรยแล้วเราก็จะตัดทิ้งนะคะ เพื่อให้ยอดใหม่เขาได้เกิดเห็นไหม มียอดใหม่หนึ่งดอกถึงสองยอด สามยอดข้างหลังนู่น เพราะฉะนั้นเราก็ตัด เพื่อที่จะให้ยอดใหม่เขางาม ยอดนี้ก็ดอกกำลังสวยค่ะ ชมกันไปก่อน กุหลาบแคระญี่ปุ่น ยังพอมีให้ชมอยู่ค่ะ ดอกตุมๆกำลังมาค่ะ เห็นไหมนู่น ดอกตุมๆกำลังมา กุหลาบหนูก็บานทนบานนานค่ะ นี่ไงเห็นไหม บานตั้งนานเป็นสองสัปดาห์แล้วนะ น่าจะกว่าแล้ว ก็ยังสวยอยู่ ถึงแม้ว่าทำท่าจะโรยแล้ว แต่ก็ยังสวยอยู่ ยังมีความงามอยู่เนาะดอกนี้สีสวยค่ะท่านผู้ชม สีเขาเป็นสีผสมส้มส้ม ส้มส้มเหลืองเหลือง สวยเนาะ พระส้มชอบค่ะสีนี้ ถ่ายใกล้ๆกลีบก่อน สวยไหมล่ะ มีความงาม ต้นนี้ก็งามไม่ส่างซาค่ะ จากสีส้มพอใกล้โรยเขาก็จะเป็นสี อ่อนลงค่ะ บางดอกก็จะเป็นทูโทนเห็นไหม มีสีเข้มมีสีอ่อนเป็นทูโทนเนาะเนี่ย อย่าง อย่างดอกเนี่ยค่ะ เป็นทูโทนเห็นไหม แต่ดอกเขาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ กลีบละเอียดมากเห็นไหม กลีบละเอียดชัด เช้าเช้าก็สดชื่นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอสายหน่อยก็แดดมาแล้ว พาชมความสดชื่นเสร็จแล้วก็พาชมความ ไม่สดชื่นบ้างเนาะ นู่นนะคะ ใครเคยเจอแบบนี้ใครรู้สาเหตุบอกป้าส้มด้วยนะ กระเทียมเถาของป้าส้มงามอยู่ดีๆก็มีอันเป็นไปค่ะเห็นไหม มีกิ่งที่เหมือนจะตายกิ่งแห้งกิ่งเหี่ยว กิ่งนี้ก็ยังงามอยู่ แต่อีกกิ่งหนึ่งก็คือแห้งเหี่ยว ป้าส้มก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เนี่ยค่ะ กิ่งงามก็งามไปกิ่งเหี่ยวก็เหี่ยวไปก็เลย หาสาเหตุไม่ได้ พยายามจะดูว่าเอ๊ะกิ่งเขาหักไหมอะไรไหมก็ยังไม่เห็นนะคะ ก็เลยไม่รู้สาเหตุ ใครเคยเจอแบบนี้บอกป้าส้มด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ